สวัสดีครับก็พบกับรายการ Gorry GameMer นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Left 4 Dead 2 วันนี้ก็จะมาบุกแหลกยิงซอมบี้กันนะฮะ
Let's go find that mall.
อ๋อกด control จะหมอบทำไมบุกเลย มันเข้ามา บุกแหลกอย่างเดียวครับ
Reloading.
part นี้ ให้มันเยอะๆหน่อยดี
Reloading.
โอ้ไม้นี่จะมันอะไรวะ
Let's go find that mall.
โอ้โหเยอะไปนะ ทีนี้ก็เยอะไปนะ
Reloading.
ไม่ไหวอ่ะ ทีมันก็เยอะไปบอกแล้ว
Shooting each other.
ยิ้วยิ้วพ่อ
Reloading.
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ขี่คอกู
Things on me.
น่ากลัวสัตว์
Hey, watch out for the ones in the hazmat suit.
Reloading. Look out!
Reloading.
เอามาเลยนี่
Reloading.
ชักกระสุนปืนให้พร้อม แล้วก็ลุยกัน
Crazy woman!
อุ้ยดูมันถุยดูมันถุย
This burning star.
หลบหลบหลบ เหยียบไม่ได้นะอันเขียว
Reloading.
Reloading.
ที่นี้มีซอมบี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่มี เจอแล้วเจอแล้ว อยู่อย่างเดียวอยู่อย่างเดียว
Reloading.
เฮ้ยดูอีกทีนี่ดิไอสัตว์ โอ้ยอีอ้วนอีอ้วนไอสัตว์ยิงแม่งเลยโอ้ยเลือดสาด
Reloading.
Reloading.
นี่ก็รู้ดิ ทำไมอีนี่ทำไมอีนี่ทำไม
Rochelle, that ain't you, is it, girl? Turn off your light.
มึงฉันออฟเลยนะ ก่อนจะจากกันครับ จัดไป
In here.
บูอีกแล้วกัน
Shit, no.
ก่อนจะจากกันจัดให้ครับ เรามาบูก่อนจากครับ บูก่อนจากครับ บูก่อนจากกัน
Shooting me.
ยิงโอ้ยขี่คอกูอีกแล้ว เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน
Thing off my back.
Look out now!
มา มา มา
Reloading.
มาแล้ว
Reloading.
ผมใช้อะไรดีวะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ดีกว่า ขอใช้ ขวานแล้วกันนะ
Oh, nasty shit.
อุ้ย กลิ่นตดของมันช่างแรงเหลือเกิน มา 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 มา
What are those guys doing in those suits?
Mama's
นี่วะไอ้เหี้ยตกใจหมด
Gotta reload.
ไหนแย่งกูยิงทำไม ซอมบี้ไปไหนหมด ก่อนจะการจัดให้อีกครับ มา
Reloading.
อะไรดีวะ
Crowbar.
นี้ดีกว่า ก่อนจากการต้องจัดให้ ดูไม่มีแล้ว ก็แล้วครับ เมื่อซอมบี้ไม่มาให้เราจัดการเอามาเอาไม่ใช่ เมื่อซอมบี้ไม่มาให้เราจัดการก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ